มาครับ มาครับ กินข้าวนำกันคือเก่า มื้อนี้ได้มาเป็นผัดกะเพราขาหมู ไข่ดาว จ๊วด ต้องบ่หลายใหญ่ห่าง หอม อืม อืม